เรือมีเครื่องนะครับแต่ไม่ใช้เครื่องครับ พายครับโชเฟอร์แน่นอนนู่นครับเดี๋ยวเราเป้าหมายของเรากลางแม่น้ำครับเรืออวน เขากำลังเอาปลาขึ้นโหเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับอันนี้เป็นแม่น้ำตาปีนะครับ บรรยากาศสุดยอดมาก แม่น้ำกว้างมาก แสง ยอดร้อนครับ แต่ก็สนุก ดูบรรยากาศครับมี ป่าจาก ต้นกงกลาง สวนมะพร้าว นี่เราพายข้ามฝั่งเลยนะครับเรามาจากฝั่งขนุน นู่นนะครับ โอ้โหเรือเราเร็วมากครับแป๊บเดียวกลางแม่น้ำแล้ว สุดยอดโชเฟอร์เรานี่ เป้าหมายของเราครับคือฝั่ง มีหลังคามุงจากนะครับ เพิ่งจะเอาปลาขึ้นจากแม่น้ำตาปี เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เห็นไกลๆนู่นก็เป็นเรืออวนอีกหนึ่งลำ นะครับนะครับกำลังลงอวนครับ อ๋อกำลังสาวขึ้นแล้วไม่ใช่เอาลง ปลาเยอะมาก นี่ครับใกล้จะถึงแล้วโอ้โห มองดูปลาปลาอะไรเอ่ย ปลากดครับปลากด เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกัน ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกัน โอ้โหสุดยอดตัวสวยๆนี่ครับ พี่คนนี้ครับ ดูปลากดสิครับ
ก็เดินไม่กึ่ง
วิธีการปลดปลากดครับ
อย่ากึ่งนั่นนะ
เอากลากมะพร้าวจิ้มเข้าไปที่เงี้ยง แล้วหักเงี้ยง แก๊บ โดนไปนี่ปวดมากครับเงี้ยง เยอะมากครับ
อ๋อก็อีกด้วยเลย ขี้นิ้ว ขี้ตาสองตาโอเค
โอ้โหปากเดียวลงทีคุ้มเลยครับ สดๆเป็นๆครับ
ฮะ วันนี้ป้าไปแก้โรงเรียน อืม อ่าเมื่อผมย้าไว้
วันนั้นมาตกได้ตัวหน่อยเดียว วันนี้เนี่ยโอ้ยมีกุ้งด้วยเนี่ย
แหละกุ้งตัว
นั่นไงมีกุ้งแม่น้ำด้วย นี่ครับกุ้งแม่น้ำ แม่น้ำตาปี
นี่ผมจ้าแล้วนะวะ
อ่าตัวสวย
อืม
โอ้โหดูนะครับไข่ ไข่แลบเลยปรากฏ ไข่ใหญ่มาก นี่ใช้ทางจาก ทางจากปักเข้าไปในเงี้ยงแล้วหัก โอ้ไข่เม็ดเบิ่มเลย อ้วนปิดเลยนะ เยอะมาก โอ้เวลาวางตะข่ายต้องให้ถึงดินเลยนะ เป็นตะข่ายจมนะ ตะข่ายจมถ้าไม่ถึงดินไม่ติดปลามันอยู่น้ำลึกอะนะ
ปลามันอยู่หน้าดิน
โอ้ปลาอยู่หน้าดินนะน่ะ นี่ไปตลาดก็โลละแปดสิบเก้าสิบแล้วครับเนี่ย
แน่นอน
ปลาไข่ไข่ด้วย
ก็อีกแล้ว
ไม่เคยเบีย
บางคนเขาก็ไปรีดเอาไข่ขายอย่างเดียวนะ
ใช่
อ๋อ
ใกล้หลุดสองร้อย
ไข่โลละสองร้อยไอ้จ๊ะ
อืมแล้ว
เหมือนจะง่ายนะครับแต่ถ้าโดนไปเนี่ย ปวดสามวันสามคืน ถ้าอย่างเราติดอย่างนี้ก็ทิ้งอย่างเดียวเลยตะข่าย
ฮะ เอา
ซื้อใหม่ลงใหม่อย่างเดียว
ค่ายเรือ โอ้เนี่ย
ดูครับไข่เหลืองอ๋อยเลยเนี่ย หล่นออกมาจากท้อง เม็ดเริ่มเลยนี่ ดูครับดูมันอมไข่ไว้ในปากมันนี่
เดียว
นะครับ โอ้โห ดูครับนั่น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 
นั่งลงมาเดียวไว้
ปรากฏครับเต็มไปหมดเลย อมไข่ไว้โอ้โหไข่มันเม็ดใหญ่มาก นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแกงกัน
โอ้อย่างแรง
พาไปแกล้งห้อมทางโรงแรมนี่
โอเคครับขอบคุณครับ ได้มาประมาณสองโลกว่าแบ่งมากิน กลับแล้วครับ กับปลากดแม่น้ำตาปี